Ask PC and NuNew about is there any side of the other person that you adore but he's not confident with? So please let him know and lift him up. เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ใครก่อนดี
เฮียคิดแป๊บ
เอา หรือนุนิวก่อนไหมเอ่ยนุนิวก่อนไหม
อ่ะงั้นผมก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ มีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าพี่ซีไม่มั่นใจ แต่ว่าอยากจะบอกให้เขามั่นใจในตัวเองเยอะๆ
ก็ เรื่องร้องเพลงครับ
แหมว่าแล้วต้องพูดเรื่องนี้เมื่อกี้ผมถามให้ไม่ตอบ
เรื่องร้องเพลง
ถ้าไม่ใช่ร้องเพลงล่ะ
เอาร้องเพลงก่อน
มันมีหลายอันเลย
เอาร้องเพลงก่อน
โอเคโอเค
ร้องเพลง
ครับก็ เฮียอาจจะไม่ได้มั่นใจในว่าไม่ได้มั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองสักเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนกับหนูอยากบอกว่าเฮีย
ค่ะ
ร้องเก่งขึ้นมากๆเลยครับร้องเก่งขึ้นทุกวันร้องเพราะขึ้นทุกวันเลย ทุกคนก็ชอบฟังเสียงเฮียใช่ไหม หนูก็ชอบครับอยากให้เฮียร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆร้องกับหนูก็ได้
เดี๋ยวลองให้ฟัง24 ชั่วโมงเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทุกคนเตรียมนะคะพี่ซีจะไลฟ์ร้องเพลงนะคะทุกเช้าวันละอย่างน้อย5นาทีถือว่าเป็นการทำการบ้านส่ง ดีไหมคะ
ครับ
โอเคไม่แกล้งละ Alright, so NuNew said that PC usually does not confident about his singing skill, but NuNew would like to say that Son Son and NuNew really appreciate his effort in getting better every day. So please clap your hands for PC again. โอเคค่ะอ่ะมาพี่ซีบ้างเมื่อกี้มีเวลาได้คิดแล้วมีอะไรที่รู้สึกว่านุนิวอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องนี้แต่เรารู้สึกว่า ทำได้ดีละอยากจะให้กำลังใจเขาให้มากขึ้น
ก็ ที่เห็นบ่อยที่สุดเนาะก็
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องถ่ายรูป ใช่หนูเป็นคนที่แบบว่าหนูชอบพูดว่า อันนี้สวยไหม
อ่า
ไม่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในการถ่ายรูปหมายถึงว่าถ่ายให้คนอื่นด้วยหรือว่าโพสต์ด้วยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะการถ่ายแบบหรืออะไรอะไรเงี้ยแค่จะบอกว่าคนแต่ละคนก็มีความถนัดต่างกันก็มันฝึกกันได้คนเราไม่ได้แบบว่าเก่งในทุกด้านแบบทุกอย่างแล้วค่อยเดินทีละก้าวค่อยเป็นค่อยไปไม่ว่าจะกับอะไร
ค่ะ
เงี้ยเหมือนกันก็ฝึกร้องเพลงอยู่หนูก็ฝึกถ่ายรูปถ่ายแบบอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับผม
หนูนิวเก่งหรือยังคะทุกคนปรบมือหน่อย
สนุกกับมัน
ผมถ่ายรูปไม่ค่อย
ไหนๆก็ไหนๆอ่ะโพสท่าถ่ายแบบหน่อย
เอา โพสท่าหน่อย
เอา
เฮียนิว
เฮีย
ให้พี่สี่โพสด้วยดีกว่าเดี๋ยวไม่แฟร์โพสด้วยกันเลย ทุกคนถ้าสมมติว่ากลับบ้านแล้วพี่ซีคือ อาฆาตมาตร้ายต้องช่วยปกป้องพิธีกรแล้วนะคะ
เฮียนำเลยเดี๋ยวหนูทำตามเป็นการเรียนรู้
ที่คิดไว้ไม่ได้เป็นแบบนี้
ช่วยกันช่วยกัน
เป็นการเรียนรู้ ไง
Alright
ใช้คำนี้ก็ต้องโพสแล้วแหละ
เดี๋ยวขอ ให้ทุกคนแปลนิดนึงแล้วเดี๋ยวซ้อมกันไปก่อนซ้อมกันไปก่อน Alright, so PC said that NuNew usually he's not confident about taking photo shoot because he thinks that his pose or his style is not like other people, like the professional models.
เป็นการเรียนรู้ อยากให้โพสท่า
But PC would like to say that everyone has different styles, so just keep improving yourself and you're gonna be the best version of yourself one day. And PC here to cheer NuNew up. พร้อมยังคะ
อยากให้โพสท่าแนวไหนนะครับ
ถามทุกคนดีกว่า
เท่
แนวไหนดีแนวไหนดีอ่ะเดี๋ยวมีกดหนึ่งนะคะน่ารักกด
ครับ นิว
ๆน่ารัก
สองเซ็กซี่กดสามเท่นะคะโอเคนะคะ
เซ็กซี่
So the first one, the cute style, the second one, sexy style, and the last one, cool style. อ่ะโอเคหนึ่งหรือสองหรือสามอ่ะยกมือหน่อยยกอ่ะหนึ่งหนึ่ง อ่ะสี่คืออะไรคะ
อุ้ย สี่
เอ้า เอ้า ได้ So everyone wants all, so we're gonna do all the
เอา โอ้โห ช้อยที่สี่
ได้ไหมเยอะไปไหม
อะไรนะ
ช้อยที่สี่
ช้อยที่สี่คืออะไร
ทุกท่าเลยครับทุกแบบ
ทำทั้งหมดเลย
ถ้า
ถูกทุกข้อ
เลย
ขึ้นมาทำด้วยกันมา
โอเคแต่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอ่ย
ได้
ถ้าทุกคนขอก็ให้ได้อยู่แล
อ่า
้ว
งั้นก็ฟรีสไตล์ไปแล้วหนูแบบไม่นัดกัน เรามาด้วยกันอยู่แล้ว
นัดกันก่อนไหมหรือว่าไง
ก็
ถ้าน่ารักน่ารักก่อนแล้วกัน
ต้องเหมือนกันไหมครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องก็ได้ครับแต่ถ้า
ไม่ต้องเนาะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้สัญญาณแล้วกันทีละโพสนะคะโอเคเริ่มที่
โอเคครับ
น่ารักก่อนนะคะ cute style
ยากเลยสหนู
3 2 1ค่ะ ยังไงดีเอ่ย น่ารักมากรัวกันรัวๆเลยนะคะแฟลชกล้อง
ขำอะไร ก็น่ารักไง
พี่ซี่ขำน้องทำไม
น่ารักกระต่ายไงกระต่าย
เอากระต่ายน่ารัก
กระต่ายไงแล้วกระโดดด้วยครับ
ผมไม่ได้คำดูว่าความขำตัวเอง
โอเคค่ะเดี๋ยวท่าที่สองเลยอุ๊ยอันนี้อยากเห็นละ sexy pose
โอ้โห
sexy one โอเค
เฮียถนัดเลยอันนี้
เดี๋ยวให้สัญญาณนะคะ
ไม่ถนัดเลยเซ็กซี่เหรอ
อ่ะ3 2 1 pose ค่ะ อุ๊ย
เอ้า
ท่าเดียวกันเลย
ก็คิด ก็
ทำไมหนูกับท่าเฮีย
ไม่ได้กอล์ฟหนูถอดข้างเดียวเฮียสองข้าง
โอเคครับ
อ่ะโอเคโอเคนะคะเดี๋ยว แอบเขินท่าสุดท้ายแล้วกัน
เหมือนกันเฉย
ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าแบบเท่ๆบ้าง Alright, they're gonna do cool pose together. ถ้าพร้อมแล้วนะคะ3 2 1 pose ได้เลยค่ะ
ก๊อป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 
Cool ค่ะ cool pose เท่ไหมทุกคน เท่ไหม พี่ซีกับหนูนิวใครเท่กว่า ทั้งคู่ อ่ะส่วนนี่ไม่เลือกเลยนะคะ เหมาหมด อ่ะปรบมือให้พี่ซีกับหนูนิวหน่อยค่ะ เราจะกลับมาท่าเดิมไหมคะ เอากลับโอเคค่ะ
ครับผม
ได้โพสท่ากันไปแล้ว เป็นไงหนูนิวมั่นใจขึ้นไหมคะ ได้โพสท่าไปกับเจียวความมั่นใจ
เสียความมั่นใจกว่าเดิมอีก
ไม่ได้ความมั่นใจเนอะอ่ะโอเคก็
ครับ
นั่นแหละเราเชื่อว่าซนๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามจะเรื่องร้องเพลงจะเรื่องแบบถ่ายแบบเราเชื่อว่าไม่ว่าพี่ซีกับนุนิวจะทำออกมายังไงอ่ะเขาก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ support ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ ดังนั้นไม่ต้องไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะว่าแอบไปอ่านในแฮชแท็กมา ทุกคนแบบชมแบบกองอวยแบบ เก่งมากนุนิวเก่งมากพี่ซีเก่งมากดังนั้นมั่นใจในตัวเองเข้าไปเยอะๆนะคะทั้งสองคนเลยได้ทำไปด้วยกัน ใครตอบดีคะ So they're gonna say about the future plans they will do with Son Son in the future. ช่วยกันตอบได้นะคะ
ครับผมเร็วๆนี้ก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับภาพยนตร์เรื่องแรกของZeeNuNewนะครับดับแสงระวีก็ จะมาเร็วๆนี้จะเริ่มถ่ายทำแล้วครับผมแล้วตอนนี้ก็เวิร์กช็อปกันหนักหน่วงครับผมก็เป็นอะไรที่รู้สึกแบบ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากๆซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่แบบเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ายากและกดดันเหมือนกันนะเพราะเป็นแบบพีเรียดด้วยมีความโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีความแบบว่า ผีๆด้วยนะครับผมมาผสมกันครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมก็ฝากติดตามดับแสงระวีด้วยครับ ฝากน้องแสงระวีกับพี่พระเพลินด้วยครับผม
ก็ฝากด้วยนะคะ So the first movie ดับแสงระวี it's coming out real soon. Right now they are on the process of workshop, so please stay tuned and give them a lot of love and support. นุนิวบ้างค่ะ มีอะไรฝากไหมนิดนึง
ครับ เฮ้ยอยากลองพูดจัง ฝากแสงระวีด้วยนะจ๊ะ <laughs> ลองแบบนิดนึง
ใช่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 
นิดนึงครับ
บทของหนูว่าหนูจะมีว่าครับกับจ๊ะ
ผมจะ จ๊ะ
จ้า
ใช่
แล้วพี่ซีมีนิดนึงไหมนิดนึงตัวละครของตัวเองที่แบบเป็นคำพูดที่พูดเป็นประจำหรือติดปากนิดนึงได้ไหม คิดหนักคิดหนักแป๊บนึงนะคะให้เวลาพี่ซีแป๊บนึง So PC is gonna do a little bit acting from his role in ดับแสงระวี
แสงระวี Good boy
เฮีย คนละเรื่อง คนละเรื่อง
ก็เฮียคิดอันนี้ออกคนอื่นคิดไม่ออก
เอาก็ได้
ได้
ได้ไหมได้ไหม
ก็ได้ ครับ
ได้ เมื่อกี้แอบลุ้นมากว่าจะพูดอะไรแอบ เขินถอยมาตรงนี้โอเคนะคะก็ฝากติดตามด้วยกับดับแสงระวีเร็วๆนี้แล้วนะคะ
ครับ ครับผมแล้วก็มี
มีอีกอะไรคะพูดได้เลย
อีกครับ มีเอา อันไหนก่อนดีล่ะครับ
ผลงานเยอะมาก
ใช่ก็ เอา แฟนดอมหนูก่อนละกันใช่ครับภารกิจลับฉบับแฟนดอมครับซีรีส์
แฟนดอม
on วันที่5พฤษภาแล้ว อีกประมาณ ครึ่งเดือนครับ
ค่ะ
ไม่ถึงแล้วแหละครับแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
จะ on แล้วฝากน้านายด้วยนะครับน้องน้านายอยากดูแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะหัวเราะน่าจะเป็นซีรีส์ที่สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้เยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่า มีแต่ฉากฮาๆทั้งนั้นเลยสนุกแน่นอนครับ
โอเคค่ะได้ดู teaser กันหรือยังเอ่ยดูแล้วชอบไหม ชอบ teaser หรือชอบนูนิว ทั้งสองอย่าง Alright, so NuNew series is coming out real soon, so please stay tuned and support everyone ประมาณนี้นะคะอ่ะพูดคุยกันไปเยอะแล้วอยากพูดคุยอีกไหม ยังไม่เหนื่อยกันเหรอคะ สนิทกันแล้วนะเนี่ยได้
เอา
มาแล้ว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 
ก็ได้ครับ
เยอะไปไหมนูนิว
ว่า
มาแล้วนะคะ
อุ๊ย ก้อนใหญ่จริงด้วย
ก้อนใหญ่มาก
ก็
ใช่นี่ไงก้อนใหญ่เลย
เดี๋ยวให้นูนิวคนเดียวเลยเอาไปแบ่งกับพี่ซี กินด้วยได้ไหม
ขอกินด้วยได้ไหม หนูจะไม่อิ่มนะ
มันจะไม่อิ่ม
เราเล่นเขาได้หนูกินหมดนี่คนเดียวหนูจุกตายพอดีเลย
โอเค
น่ารักมาก
เดี๋ยวเรามา ร้อง พร้อมๆกันดีกว่าเดี๋ยวให้นุนิวเป็นคนนำนะคะ
น่ารัก
Alright guys, we gonna sing along together. ถ้าพร้อมแล้วนุนิวเริ่มได้เลยนะคะ
อ้าวไม่ใช่เพลง Happy Birthday เหรอ
เพลงนี้เพราะว่าเป็น1ปีซนๆไงคะ
เพลง อ๋อเพลงประจำชาติ
1ปีซนๆ1ปีซนๆร้องเพลงซนๆด้วยกันเอาแฟนคลับพร้อมไหมคะ Are you guys ready to sing along?
ทุกคนต้องช่วยกันร้องนะฮะ
Ready? ช่วยร้องด้วยนะคะช่วยร้องกันดังๆหน่อย
ร้องให้ กลบเสียงเฮียไปเลย
โอเคของ music อีกรอบนึงค่ะทีมงาน
เฮ้
ได้ไหมปล่อยตัวปล่อยใจแบบนี้ไปด้วยกัน
สนสนแบบไหนสนสนกับใครอยากพาเธอสนไปด้วยกัน
รู้จักตอนไหนก็ไม่สำคัญแค่อยากให้สนไปด้วยกัน
มีแค่เธอและมีฉันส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 
ลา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 เอ้าเนี่ยลาลาลาโซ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 ลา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 โซโซ
เย้ Happy Birthday ซนๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมสเปซกับพวกเราสองคนนำทางไลฟ์ด้วยนะครับผม
โอเค
อืม
ร้องเพลงกันไปแล้วตัดเค้กกันนิดนึงดีกว่าขอแบ่งเค้กให้ซนๆนิดนึงได้ไหมนุนิว
กินได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้สิครับ
ได้ตัดนิดนึงช่วยกันตัดเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ เป็นเหมือน symbolic นิดนึงว่าได้ฉลองวันเกิดกันแล้ว1 ปี
เฮียเชื่อ
อุ๊ย
ต้องตัดตรงไหนอะครับ
ในฝีมือหนู คิดเหมือนกันเลย
ตัดข้างหลังเลยก็ได้ค่ะ
ผมตัดไม่ถูกเลย
ตรงไหนอะ
ตัดนิดนึงแบบเบาๆเป็น
ครับ เอาแค่ชั้นบน
เอาเลิกเอาชัย
อ๋อ
เอาเลิกเอาชัย พี่จะตัดทั้งก้อนเลยเหรอคะ
เฮียจะตัด อ๋อตรงนี้
ปกติเขา
ตรงนี้นะ
ทีละชั้นใช่ไหมฮะ
หรือว่าเขาที่เดียวอะครับ เขา
ตัดนิดนึงก็ได้ข้างบน
ที่เดียวเลยเหรอครับ
ได้ค่ะได้ไหมหรือว่านิดเดียวก็ได้
อ๋อนี่ เอาแค่ชั้นบนแล้วกันครับผมกลัวมันคว่ำ
นัดกันจริงจังมากแค่ชั้นบนก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่า เอาแล้วเฮีย
นิดเดียว
เฮียเป็นกำลังใจให้ ฟวาบ
เฮีย
อ้าว
เฮียตัดด้วย
ได้ไหม อันนี้โทษนะคะเค้กวันเกิดหรือว่าเฮ้ยไม่พูดดีกว่า
อ่า
ได้แล้วประมาณนี้ก็ได้ค่ะนุนิว
ต้องใช้แรง
เอาอีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่ง
อุ๊ยไม่ออก
พอ ดึงมาอึ๊บ
ตรงนี้ด้วยครับ เฮียตัดด้วย
ช่วยกันตัดหน่อยค่ะ
โอ้แน่นแน่น
ได้ไหมเอ่ย
ได้แล้วครับ
เนื้อแน่นมากเลยอะ
ได้แล้วนะคะจะเอาออกมาด้วยไหมคะ
นั่นสิครับ
ไม่ต้องก็ได้นะ อยากเอามาให้แฟนคลับดูไหมคะหรือไม่ต้องก็ได้ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
กลัวมันจะคว่ำมาสิ
กลัวจะคว่ำเนอะโอเคไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวพี่ซีกับนุนิวมาถ่ายรูปกับเค้กหน่อยดีกว่า
ตัดแล้ว เอ้า ก็ปักไว้แบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
มันเอาออกยาก
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยก็ได้ค่ะถ่ายรูปกับเค้กหน่อย
ครับ
โอเคนะคะ
หอมจังเลยครับ
เดี๋ยวนุนิวจะเอาไปแบ่งให้โซนๆทีหลังนะคะแต่ถ้าไม่มีแปลว่านุนิวกินหมดแล้วนะคะ
หนูอยากกินหัวพี่ถุงเลย
มันน่ากินมากเลยครับ
อีกกล้องหนึ่งนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวมีอีกช็อตหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ซีกับนุนิวด้านหน้านิดนึงแล้วก็เดี๋ยวหันหลังนะคะเราจะได้ถ่ายรวมกับโซนๆด้วยเพราะว่าวันนี้ถือว่า